สวัสดีครับเพื่อนๆ เอาเพิ่งตื่น ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟัน แต่ว่ามีแรงบันดาลใจครับที่มาไลฟ์สดในวันนี้นะ เอ๊ะมุมกล้องนี่ดูแบบมองต่ำไปหรือเปล่า ถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาบอกเรื่องภาพเสียงหน่อยนะครับ ความชัดเจนในภาพเสียงนะ วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆครับ เมื่อวานนี้เนี่ยไปเข้าคอร์สอบรมชื่อ Action Booster นะครับของโค้ชวีวีนะ แล้วก็มีกระบวนการหนึ่งหรือว่ามี process หนึ่งที่ช่วยเรื่องการผัดวันประกันพรุ่ง <laughs> ช่วยเรื่องการเปลี่ยน state หรือว่าเปลี่ยนสภาวะใจนะครับ เวลาสภาวะใจเนี่ยเรามีแบบหนึ่งแล้วอยากเปลี่ยนให้เป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลนะครับ การที่เราอยู่ล้อมรอบคน5คนในชีวิตนะฮะ จะมีผลต่อเรานะครับ เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคน5คนนั้นจะมีค่าเฉลี่ยทางการเงินยังไง มีเงินในบัญชียังไง มีสุขภาพแบบไหน รักการพัฒนาตนเอง หรือว่าขัดเกลาจิตใจตนเองแบบไหนนะครับ จะเป็นการออสโมซิสกันและกันนะ คน5คนนี้อาจจะรวมถึง YouTube หรือว่ารวมถึงพอดคาสต์อะไรต่างๆด้วยหนังสือด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยการได้เข้าไปอยู่ในแวดวงของ วีวีนะหรือว่าของ Life Lab Academy นะถ้าใครเคยได้ยินนะวีวีเขาเป็นโค้ช NLP ที่ผมรู้สึกว่าเก่งมาก เก่งมาก ขัดเกลาจนกลายเป็นมนุษย์ <laughs> งานภาวนาครับเพื่อนๆ ก็คือการขัดเกลาเนี่ยจนกลายเป็น ordinary person นะครับ หรือว่าเป็น extra ordinary person ก็คือกลายเป็นคนธรรมดาดัดดาดนะครับ โดยไม่ต้องแซงทำเป็นคนธรรมดา ไม่ต้องอัพเวลจนกลายเป็นคนธรรมดา แต่ว่าก็เป็นคนธรรมดาจริงๆนะครับ เป็นนิยามการปฏิบัติธรรมหรือนิยามการขัดเกลาที่เหมือนจะขัดแย้งไหม <laughs> ส่วนทางกับความเชื่อในสิ่งที่ผมก็เองก็เคยเชื่อในสมัยก่อนนะครับ เมื่อวานก็คุยกับได้มีโอกาสได้ทักทายนะครับ คนที่รวยมากๆเลย เป็นเจ้าของบริษัท textile หรือว่าเจ้าของบริษัทผืนผ้านะ ผลิตผ้าทอผ้านะ ให้กับ Burberry ให้กับอะไรอ่ะ ให้กับ Prada ให้กับยี่ห้อดังๆ หรูๆ ในอเมริกาเนี่ย หรือว่าขายทั่วโลกนะครับ เขาก็คุยกันแล้วผมบอกเออเนี่ย มาเข้าคอร์สอบรมเป็นอะไร คือเขาเป็น guest speaker นะ เป็นแขกรับเชิญนะครับ คือเป็นคนรวยมหาศาลนะ พูดง่ายๆ บ้านรวยนะครับ บ้านรวยมหาศาลนะ จากที่บ้านไม่มีอะไรเลยนะ จากที่บ้านแบบมีน้อยๆ มีไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยกันเรื่องคำว่า enlightenment นะฮะผมก็บอกเนี่ย คำว่า enlighten เนี่ยผมชอบมากเลยนะ light ที่แปลว่าเบาไม่ได้แปลว่า heavy light ก็คือแบบชีวิตเบาขึ้น enlight คือทำให้เบาขึ้น หรือว่า lighten ก็แปลว่าให้เบาขึ้นนะครับดังนั้นการ enlightenment หรือว่าการบรรลุธรรมเนี่ยคือการที่ ชีวิตเรา เบาขึ้นนะ ปลดวางภาระนะครับ ปลดวางกลุ่มก้อนพลังงานเดิมๆ ที่เป็นอัตตะเดิมๆนะครับ ไปสู่อนัตตะอันใหม่ไปสู่อนัตตาอันใหม่นะ ก็เป็นนิยามที่ผมชอบมากเลยนะครับเขาบอกโอ้ขอบคุณมากนะที่ ได้พูดให้ฟังว่าอ๋อนิยามมันอะไรประมาณนี้นะอยู่น้ำกินน้ำก่อน ก็รู้สึกได้แรงบันดาลใจครับแล้วก็ เมื่อวานก็ ลงคอร์สอบรมของวีวีไปแล้ว ไม่ได้คิดว่าจะลงคอร์สอบรมอีกนะครับแต่ก็นั่นแหละ รู้สึกได้แรงบันดาลใจครับเวลาอยู่ใกล้คนที่มีไฟอยู่ใกล้คนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าเป็นตัวของตัวเองนะฮะ ชอบของ Life Lab Academy มากเลยที่บอกว่า magic you are the magic คุณเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์คุณคือความมหัศจรรย์ ของโลกของจักรวาลนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อ support ให้การดำรงอยู่ของคุณ แล้วคุณจะไม่สำคัญได้ไง อันนี้ผมขยายความเองนะคือในนั้นเขาเห็นว่าคุณคือ you are magic แล้วก็ authenticity ก็คือความเป็นเนื้อแท้ความเป็นตัวเองนะครับ ทุกๆคนเนี่ยมีพลังงานอยู่แล้ว มีแรงขับเคลื่อนแรงขับเคลื่อนคือพลังงานเนาะนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย คือ linguistics หรือว่า ภาษานะครับว่า ภาษาเนี่ยสามารถ เปลี่ยนคนให้ร้องไห้ก็ได้เปลี่ยนให้เศร้าก็ได้เปลี่ยนอารมณ์คนได้เปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ทำให้คนรักก็ได้ทำให้คนไม่รักก็ได้นะครับดังนั้นภาษาที่เราใช้กับตัวเองนะหรือว่าภาษาที่เราใช้กับคนอื่นเนี่ยจึงเป็น เหมือนดั่งขุมทรัพย์ทองคำ ในการเรียงลำดับภาษามีคำพูดว่า รักหมดใจกับใจหมดรักเนี่ยเป็นการใช้คำเดียวกันแต่ว่าเรียงไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการร้อยเรียงภาษาเนี่ยจึงเป็นความสำคัญนะครับ เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าครับท่านก็มีอาวุธเดียวก็คือภาษานะ เครื่องมือเดียวที่ท่านใช้ก็คือ คำพูดหรือคำสอนนะครับ ท่านเป็นคนที่ตลอดชีวิตเนี่ยในการทำงานท่านนะสมมติว่าท่านทำงานเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งแต่อายุ35ใช่ไหมท่านบรรลุธรรม35นะครับ แล้วก็ เผยแผ่ธรรมะเนี่ย45ปีอาวุธเดียวที่ท่านใช้เนี่ยคือ คำพูดหรือว่าธรรมะนะครับจน ร้อยเรียงมาจนถึงวันนี้ที่เขา ครูบาอาจารย์รุ่นโบราณรจนาไว้เป็นร้อยแก้วนะก็คือเป็นคำประพันธ์ที่เราเรียกกันว่าพระไตรปิฎก45เล่มนะครับ ดังนั้นที่ผมชอบ Life Lab Academy มากเลยในเรื่องของ authenticity นะฮะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าพลังงานขับเคลื่อนแต่ละคนเนี่ยเหมือนมี fingerprint หรือว่ามีรอยนิ้วมือนะครับ อันนี้เหมือนผมจะ ขยายความเองนะครับ ก็ มันเป็นระดับพลังงาน คือในงานภาวนาในทางสายอินเดียเนี่ยหรือว่าแม้แต่ในสายพระพุทธเจ้าก็เช่นกันนะ การอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีงานภาวนาที่เรียกว่าเป็นสติปัฏฐาน4ใช่ไหมนะครับ ถ้าเป็นของอินเดียเนี่ยสติปัฏฐาน4มีกายเวทนาจิตธรรมนะ ถ้าเป็นของอินเดียครับก็จะ มี เรื่องของ ญาณโยคะญาณหรือญาณที่แปลว่าองค์ความรู้นะก็คือสายปัญญานะ แล้วก็ มี ภักติโยคะหรือว่าความภักดีหรือว่าสาย heart สาย passion ภักติโยคะนะครับอีกอันหนึ่งคือ กัมมะโยคะก็คือการกระทำนะเป็นสาย head heart hand นะ ในการพัฒนาตนเองเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยมีแนวโน้มไปด้านไหนนะครับ และอันที่4ก็คือ เป็นสายกริยาโยคะหรือว่าสาย energy หรือว่าสายแรงขับเคลื่อนนะครับดังนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยจึงมีอยู่4อย่างมี head heart และ hand นะ มี head มี heart แล้วมี hand และอีกอันนึงก็คือองค์รวมในพลังงานแรงขับเคลื่อนของเรานะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเรา รู้สไตล์ตัวเองหรือว่ารู้ธาตุเจ้าเรือนของตัวเองนะเราก็ง่ายในงานภาวนา ภาวนาหมายถึงงานพัฒนานะฮะนะ พัฒนาให้ชีวิตเราเนี่ยเบาขึ้นเรื่อยๆตามนิยามของฉันนะไม่ใช่นิยามของใครๆนะครับเพราะฉันในโลกนี้มีตั้งมากมายใช่ไหมมีตั้ง 80,000 มีตั้ง 8,000 ล้านฉัน 8,000 ล้านคนใช่ไหมทุกคนก็เป็นฉันหมด แต่เราเอาฉันของตัวเราเองนะครับทำตามสไตล์ฉันของตัวเราเองนะ นี่คือ งานภาวนานะครับงานภาวนาก็ ทั้ง4แบบงานภาวนาทั้ง4แบบนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้เรื่องของไออันของ Head Heart Hand เนี่ยเราเข้าใจมาก่อนแหละนะแต่ว่าในเรื่องของ ภาวนาหรือว่ากริยาโยคะเนี่ยก่อนนี้ไม่เข้าใจว่าองค์ประกอบที่4ของมนุษย์เนี่ยคืออะไร จนตอนหลังก็รู้อ๋อว่า กริยาโยคะเนี่ยรวมไปถึง ความเป็น authenticity หรือว่าความเป็นตัวเราเองแรงขับเคลื่อนของเราจริงๆนะครับ ก็เป็น องค์ความรู้ใหม่นะครับในการก้าวข้ามอัตตะเดิมๆหรือว่าก้าวข้ามอัตตาเดิมๆของเราเพื่อไปสู่อนัตตะวงรอบใหม่นะครับ เหมือนที่ท่านคานธีบอกว่าการที่เราจะ หา true self หรือว่าตัวเราเองจริงๆเนี่ย เกิดจากการที่ เรา eliminate the old self หรือว่าการออกจาก old self นะก็คือการละทิ้งตัวตนเก่าๆซึ่งทำได้ด้วยอะไรทำได้ด้วยการ serving others การทำได้ด้วย การสร้างประโยชน์เป็นการเกื้อกูลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้อื่นนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องตรงกันอย่างยิ่งยวดเลยกับธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนว่าการจะบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุธรรมได้ด้วยมรรคมีองค์8ทางนี้เป็นทางไปอันเดียวเป็นทางไปอันประเสริฐ เส้นทางอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีนะครับดังนั้นเนี่ยการจะบรรลุธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่า นี่เป็นทางเส้นเดียวเพื่อการบรรลุธรรมก็คือบรรลุด้วยการ เกื้อกูลผู้อื่นนะครับ การบำบัดทุกข์บำรุงสุขผู้อื่น สิ่งนี้เรียกว่ากุศลหรือว่าความดีงาม ในงานภาวนาในงานพัฒนาตนเองครับ เราทำสองส่วนก็คือส่วนที่เป็น กุศลและปุญญะนะก็คือทำสิ่งดีงามให้ผู้อื่น รวมถึงทำสิ่งดีงามให้ตนด้วยนะครับ ปุญญะเป็นการล้างกิเลส ล้างกิเลสนี่หมายถึงว่าเราออกจากระบบความเชื่อเก่าๆของเรา ออกจากความคิดออกจากอารมณ์ของเรา ที่เป็นสิ่งที่เราเคยเชื่อมาก่อน เคยยึดถือมาก่อน แล้วก็ ทุกวันนี้ไม่ได้สนับสนุนเราอีกต่อไปแล้ว นะครับ เราละความเชื่อความคิดและการกระทำเดิมๆนะในส่วนที่เป็นมโนกรรม วจีกรรม แล้วก็กายกรรมนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในมรรคองค์8นะก็คือละทิ้งการกระทำเดิมๆที่ไม่สนับสนุนเราอีกแล้วที่ มันไม่ได้พาชีวิตให้เราเบาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้จึงโยงใยกัน นะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นผู้ปรารถนานิพพานที่ยังทำงานในทางโลกนะครับ ถ้าใครสนใจในการ เสวนานะครับ การพูดคุยเนี่ย ทางในก๊วนของผมก็จะมีการก๊วนของผมก็คือผมนี่แหละ <laughs> ก็คือจะมาพูดคุยกันในวันอังคารที่9นี้นะครับ ตอน 2 ทุ่มนะวันพรุ่งนี้โอ้ไม่ใช่วันพุธที่9วันพุธที่9นะครับวันมะรืนนี้วันพุธที่9ตอน 2 ทุ่มนะครับใครสนใจ ทัก inbox ส่วนตัวได้หรือว่าจะพิมพ์เม้นต์ใน Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรา เจอกันนะสำหรับผู้ปรารถนานิพพานที่ยังทำงานทางโลกหรือว่าจะเป็น บอกว่าเอ้ยต้องปรารถนานิพพานด้วยหรอไม่ปรารถนานิพพานได้ไหมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบงานพัฒนาตนเองชอบ personal development นะครับหรือว่า สนใจอยู่แล้วหรือเริ่มสนใจใน การพัฒนาทางจิตวิญญาณโหฟังดูหรูหราไหมคำพูด นะครับหรือว่าสาย spiritual อะไรต่างๆไม่ว่าคุณจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรนะครับ มันคือการทำชีวิตเราเองให้ดีขึ้นในแง่ต่างๆมิติต่างๆรวมถึงการ มีเงินด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลัง อยู่ในเส้นทางการสร้างความมั่งคั่งในหลากหลายมิติของชีวิตนะครับรวมถึงมิติของ โลกทางกายภาพนะครับ ถามว่าความร่ำรวยทางโลกหรือว่าความมั่งคั่งทางโลกเนี่ยเกี่ยวโยงกับงานภาวนางานด้านจิตวิญญาณไหมนะครับ ตอบเลยว่า ตอบสั้นๆว่าเกี่ยว <laughs> ถ้าตอบยาวนิดนึงนะครับ มันจริงๆมันไม่ได้มีเรื่องของทางโลกทางธรรมนะเพื่อนๆมันมีเรื่องของโลก physical กับ non physical นะครับ เป็นเรื่องของโลกกายภาพกับโลกไม่กายภาพนะนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าทางโลกและทางธรรมนะครับ ชีวิตต้องประกอบด้วยกายภาพครับคือประกอบด้วย ร่างกายวัตถุเป็นดินน้ำลมไฟนะแล้วก็ประกอบด้วยการ ที่เรา ทำพูดคิด ในสิ่งต่างๆ การกระทำ ประกอบด้วย be do have นะครับ การเป็น การกระทำแล้วก็ การเป็นเจ้าของทรัพย์สินบางอย่าง เจ้าของวัตถุบางอย่างนะครับ ถามว่าความมั่งคั่งหรือมั่งมีเนี่ยคือการเป็นเจ้าของวัตถุบางอย่าง ที่มันดีสำหรับคุณและมัน พอเพียงสำหรับคุณนะครับ นี่คือความมั่งคั่งมั่งมี คุณเราเองก็ จำเป็นต้องมีร่างกายในการปฏิบัติธรรมใช่ไหม จำเป็นต้องมีความคิดและมีอารมณ์ที่เอื้ออำนวยที่เป็นกุศลนะ ที่มันพอเพียงสำหรับในจุดที่เราอยากจะไปที่เราปรารถนาจะไปนะครับ ถ้ามันขาดแคลนความคิดดีๆก็ขาดแคลนสภาพอารมณ์ดีๆ ขาดแคลนความ สุขภาวะในร่างกายหรือว่า well-being ต่างๆ อะไรที่มันขาดแคลนเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ขาดแคลนไม่ได้แปลว่าน้อยหรือมากนะเพื่อนๆอยู่ที่ว่า เรากำลังจะทำอะไรและสิ่งนั้นเนี่ยสนับสนุนเราไหมนะ การไม่ขาดแคลนนะครับ การมีพอเพียงการเผื่อพอในสิ่งต่างๆ หรือว่าที่ในหลวงร.9ท่านบอกว่า เป็นเรื่องของ sufficient economy หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนี่คือความไม่ขาดแคลนเพื่อนๆว่าจริงไหม นะครับ ดังนั้นในการปฏิบัติธรรมหรือว่า ในการ กำลังคิดว่าเอ๊ะเมื่อตาเรามองลงเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะครับนานๆได้ไลฟ์สดอย่างนี้ทีนะครับ เนี่ยดังนั้นในการที่เรามีสิ่งต่างๆเนี่ยพอเพียงเราเผื่อพอสิ่งต่างๆไว้นะครับ จึงสอดคล้องกับการปฏิบัติธรรม ดังนั้นการที่คุณมั่งมีทางโลกนะครับ การมีไม่ได้แปลว่าการเสพไม่เหมือนกันนะครับ คุณมีมากแต่คุณเสพน้อย อันนี้เป็นไปได้นะยกตัวอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เขามีมากนะครับ แต่เขาเสพน้อยนะ ดังนั้นความมั่งมีทางโลกเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้แม้กับผู้ปฏิบัติธรรม หรือว่าผู้ปรารถนานิพพานนะครับ มีคนจำนวนมากเลยครับที่ พอเราเริ่ม มาทางสายจิตวิญญาณเนี่ยเรารู้สึกว่าฉันต้องมีน้อยนะฉันต้องมีขาดแคลน จริงๆมีน้อยขาดแคลนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เราควรจะมีแบบเผื่อพอไว้ใช้งานในสิ่งต่างๆได้นะครับเท่าที่เราปรารถนาเท่าที่จะเอื้อมหน่วยเราแล้วก็เอื้อมหน่วยผู้อื่นนะครับ ในสถานที่ปฏิบัติธรรมทุกที่มีสถานที่หมดนะครับ การที่เราเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับการพัฒนาในสายจิตวิญญาณ ไม่ได้ถือว่าเป็นกิเลสนะครับถือว่าเป็นฉันทะนะเป็นความปรารถนาที่ดีงามในการเป็นเจ้าของนะครับ การแลกเปลี่ยนคือการแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของกันและกันนะเราไม่ได้แลกเปลี่ยนแต่ product หรือ service ไม่ได้แลกเปลี่ยนแต่รูปและนามไม่ได้แลกเปลี่ยนแต่นามธรรมที่คุณมีและฉันมีนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าผลิตภัณฑ์และสินค้าและบริการเนี่ยนะครับมันคือรูปและนามถูกไหมนะครับ เราไม่ได้แลกเปลี่ยนแต่สิ่งนั้นเราแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของเพื่อนเราแลกเปลี่ยนสิทธิ์ในการใช้นะครับเราแลกเปลี่ยน access to นะครับแลกเปลี่ยนสิทธิ์ต่างๆที่เรามี เหมือนเราไปร้าน เราไปร้านบุฟเฟ่ เราอยากกินเขายังไม่ให้กินใช่ไหมจนกว่าเราจ่ายเงิน พอจ่ายเงินเนี่ยเราเลยมีสิทธิ์นะครับเป็น เราได้สิทธิ์มาในการเป็นเจ้าของนะใช่ไหมเราคงไม่ไปกินข้าวจานคนอื่นๆเรากินข้าวจานของเราเห็นไหมมันเป็นเจ้าของนะครับเราไม่ได้แลกเปลี่ยนเฉพาะรูปธรรมนามธรรมนะเราแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของกันและกัน ถามว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ย เป็นองค์ประกอบในการภาวนาไหมองค์ประกอบในการพัฒนาจิตใจตนเองหรือขัดเกลา ทำพูดคิดของตนเองไหมถือว่าเป็นนะครับ ดูอย่างศีล5ข้อสิซึ่งเป็นศีลของพระโสดาบันนะครับ ศีล5เป็นศีลของพระโสดาบันเนี่ย เคารพ ในสิทธิความเป็นเจ้าของ ศีลข้อแรกคือห้ามฆ่าสัตว์ เคารพสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของชีวิตของผู้อื่นเห็นไหมความเป็นเจ้าของมีความสำคัญนะครับ ศีลข้อที่2เนี่ยห้ามลักทรัพย์ พระพุทธเจ้าท่านเคารพ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของวัตถุสิ่งต่างๆนะ ศีลข้อ3ก็เคารพ กาเมสุมิจฉานะครับ ศีลข้อ3ก็เคารพความเป็นสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ คนรักนะถือว่าเขาเป็นคนรักของเรานะเราให้เกียรติกันและกันนะครับ ศีลข้อที่4ก็คือ เรื่องของคำพูดนะครับ การพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนะครับพูดคำหยาบอย่างเงี้ยนะ ก็ ถือว่าเราเคารพสิทธิ์ ในการจะมีสุขภาวะสุขภาพจิตที่ดีของเพื่อนร่วมโลกนะครับ เพราะว่าความคิด ที่เขาจะรู้สึกคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นใครมาว่าฉันมาโกหกฉัน มาเอารัดเอาเปรียบฉันเราให้เกียรติ แล้วเคารพในความคิดของเขาในอารมณ์ของเขานะครับเราไม่เบียดเบียนความคิดของเขาเห็นไหมไม่เบียดเบียนอารมณ์ของเขาดังนั้นความเป็นเจ้าของเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้ความเคารพ ในการปฏิบัติธรรม สิ่งข้อที่5ก็เคารพความเป็นเจ้าของครับเจ้าของสติสัมปชัญญะของตัวเราเอง เพราะว่าการเสพสิ่งเสพติดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกาเม ไม่ว่าจะเป็นสุราเมรยะและมัชฌะ สิ่งเสพติดทั้ง3แบบเนี่ยครับ ในสิ่งเสพติดทั้ง3แบบเนี่ย เป็นสิ่งเสพติด3ระดับนะครับระดับหยาบระดับกลางระดับละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเสพ โซเชียลมีเดียนะอันนี้อยู่ในศีลข้อ5นะครับศีลข้อ5เนี่ยเรานับ รายละเอียด ตาม เรา ตามนิยามของเราตามนิยามของฉันนะครับเพราะนี่มันคือการขัดเกลาฉันถูกไหมทุกคนมีฉันเป็นของตัวเองหมด นะก็คือการขัดเกลาฉันนะ ศีลข้อที่ 5 ก็เลยเป็นการเคารพ และก็ให้เกียรติ สติสัมปชัญญะของฉัน ให้เกียรติการเดินทางทางจิตวิญญาณของฉันนะครับ วันนี้ครับเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะ ที่มาไลฟ์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ผู้ปรารถนานิพพานที่ยังทำงานในทางโลกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถือเป็นการทดลองไลฟ์สดจากเพิ่งตื่นเลยวันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจในงานพัฒนาตนเองในการภาวนานะครับ ชอบขัดเกลาตนเอง ขัดเกลาจิตใจตนเองนะครับ เราเชิญชวนนะครับ จะมีวันพุธที่ 9 นี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถือเป็น community service <laughs> การให้บริการแล้วก็การแบ่งปัน ความรักความปรารถนาดีนะครับ ต่อเพื่อนๆ ผู้ร่วมเดินทางในสังสารวัฏนี้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางในทางโลก ไม่ว่าคุณจะแปะป้ายตัวเองว่าคุณเป็นผู้เดินทางทางโลก หรือเดินทางทางธรรม ไม่ว่าคุณจะแปะป้ายตัวเองว่าเป็นผู้ภาวนาผู้ปฏิบัติหรือไม่นะครับ เราก็ถือว่าเป็นผู้เดินทางในสังสารวัฏนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ธรรมะสวัสดีนะครับเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ ใครมีคำถามในเรื่อง spiritual นะครับ ในงานพัฒนาตนเอง ในหมวดธรรมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทย สามารถสอบถามหลังไมค์มาได้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้เรียนรู้สิ่งที่ในเครื่องหมายคำพูดว่าธรรมะนะครับ แล้วก็เผยแผ่สืบสายเทียนส่องธรรมมาจนถึงรุ่นของเรานะครับ ก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็เกื้อกูลนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ให้สิ่งที่ดีงามอย่างที่เราเรียกกันว่าธรรมะเนี่ยได้คงอยู่นะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าของบางอย่างครับ ปิดบังไว้เนี่ย ปิดบังไว้แล้วเนี่ยมันจะไม่เจริญนะครับ เปิดเผยจะเจริญกว่า เปิดเผยจะดีงามกว่านะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ อาทิเช่น ความดีงามหรือว่าพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยปิดบังไว้เนี่ยไม่งดงาม เปิดเผยงดงามกว่า ธรรมะก็เช่นกันครับ หรือว่าศาสตร์แห่งการพัฒนาตนเองนั่นแหละนะครับ ศาสตร์และศิลป์แห่งการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ในตรายี่ห้อไหน ตรายี่ห้อใด ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าเป็นทางโลกหรือทางธรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้เปิดเผยเนี่ยงดงาม ปิดบังไว้เนี่ยไม่งดงามนะครับ ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ ติดตามกันได้นะครับ ในเพจมุ้งมิ้งเถื่อนเรียนธรรม แล้วก็เพจมุ้งมิ้งนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน Have a nice day นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ